สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร อำเภอด่านขุนทด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดนครราชสีมา ทิศเหนือติดกับอำเภอบำเหน็จนรงค์และอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอพระทองคำและอำเภอโนนไทย ทิศใต้ติดกับอำเภอขามทะเลสอ อำเภอสูงเนิน และอำเภอสีคิ้ว ทิศตะวันตกติดกับอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี และอำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอด่านขุนทด แบ่งการปกครองเป็น สิบหก ตำบล สองร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีเทศบาล สาม แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สิบห้า แห่ง ประชากรอำเภอด่านขุนทด หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน มีหมู่บ้านจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สถานบริการสาธารณสุขในอำเภอด่านขุนทด โรงพยาบาลด่านขุนทด เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ขนาด เอ็ม สอง เก้าสิบ เตียง มีโรงพยาบาลเทพารักษ์เป็นโรงพยาบาลลูกข่าย มีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอด่านขุนทด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน สิบเก้า แห่ง และศูนย์สุขภาพชุมชนจำนวน ห้า แห่ง การนำองค์กรของโรงพยาบาลด่านขุนทด โดยมีแพทย์หญิงต้องตาชนยุทธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านขุนทด มีโครงสร้างบริหารหน่วยงาน และหัวหน้ากลุ่มงาน สิบเอ็ด กลุ่มงาน พันธกิจโรงพยาบาลด่านขุนทด หนึ่ง บริการตรวจรักษาโรคในระดับทุติยภูมิ ตติยภูมิ เฉพาะสาขา สอง ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพร่างกาย จิตใจ ด้วยคุณธรรม สนับสนุนพัฒนาเครือข่ายบริการปฐมภูมิ และเป็นแหล่งฝึกนักศึกษา ทั้งภาครัฐ และเอกชน สาม เป็นผู้นำด้านการพัฒนาคุณภาพ คุณธรรม และพัฒนาเครือข่ายปฐมภูมิเข้มแข็ง ภายใต้ค่านิยมขององค์กร บริการดี มีศีลธรรม ตรงต่อเวลา พาเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพ โดยมี สาม เข็มมุ่ง หนึ่ง จุดเน้นดังนี้ หนึ่ง ทู พี Safety Goal สอง การพัฒนาโรคสำคัญ สาม เอส Sepsis Stroke STEMI สาม Smart Hospital จุดเน้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดผู้ป่วยหลอดเลือดสมองรายใหม่ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ The Leader of เอ็ม สอง โรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายขนาดใหญ่ ที่เป็นผู้นำด้านการพัฒนาคุณภาพ คุณธรรม และพัฒนาเครือข่ายปฐมภูมิเข้มแข็ง โรงพยาบาลด่านขุนทด เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายขนาดใหญ่ เอ็ม สอง เก้าสิบ เตียง ดูแลเครือข่ายบริการโรงพยาบาลเทพรัตน์ ตั้งอยู่เลขที่ สี่ หมู่ สอง ถนนสีคิ้วชัยภูมิ ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ พื้นที่ให้บริการประมาณ เก้า ไร่ และที่ตั้งโรงพยาบาลด่านขุนทดแห่งใหม่ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไร่ ระยะห่างกัน สาม กิโลเมตร และเนื่องจากโรงพยาบาลด่านขุนทดแห่งเก่า เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระยะเวลานานถึง สี่สิบสาม ปี ส่งผลให้อาคารที่ใช้บริการสำหรับผู้ป่วย ตึกผู้ป่วยใน มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลา ประกอบกับพื้นที่ตั้งในปัจจุบัน ไม่เพียงพอต่อการขยายการบริการ แพทย์หญิงต้องตาชนยุทธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านขุนทด และคณะกรรมการบริหาร ได้ร่วมกันพิจารณาระหว่างผู้บริหารระดับสูง ภาคีเครือข่ายภาครัฐ เอกชน ชุมชน ได้พิจารณา เพื่อรองรับการขยายตัวและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดความยั่งยืนด้านสาธารณสุข จึงได้ริเริ่มดำเนินการย้ายโรงพยาบาล และจัดตั้งโรงพยาบาลแห่งใหม่ ทั้งนี้ยังพบว่าปัญหาการให้บริการยังไม่ครอบคลุม คือต้องการห้องผ่าตัดและห้องคลอด จึงได้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุข ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คืออาคารวินิจฉัยและบำบัดรักษา สี่ ชั้น งบประมาณ สองร้อยเก้า ล้านบาท งบประมาณ สองร้อยเก้า ล้านบาท โดยภายในอาคารมีห้องผ่าตัดและห้องคลอด หากได้รับการสนับสนุนอาคารดังกล่าว จะทำให้โรงพยาบาลสามารถเปิดให้บริการได้ครอบคลุมในระดับทุติยภูมิ เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายศักยภาพ เอ็ม สอง ดูแลประชาชนในโซน สอง อำเภอเทพารักษ์ อำเภอโนนไทย อำเภอใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับวิสัยทัศน์ที่ว่า The Leader of เอ็ม สอง โรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายขนาดใหญ่ ที่เป็นผู้นำด้านการพัฒนาคุณภาพ คุณธรรม และเครือข่ายบริการปฐมภูมิ สอดคล้องกับพันธกิจ บริการตรวจรักษาโรคในระดับทุติยภูมิ ตติยภูมิเฉพาะสาขา ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจด้วยคุณภาพ สนับสนุนพัฒนาเครือข่ายบริการปฐมภูมิ และเป็นแหล่งฝึกนักศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน